สวัสดีครับ ผมนายนินครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน วันนี้ ผมพามาดูต้นโมกพวงที่ผมตอนเอาไว้นะครับ พอดีเมื่อวาน กิ่งมันหัก ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาลงปลูกเลยนะครับ ก็ตอนได้ได้ประมาณสัก สองเดือนกว่าๆแล้วครับนะผมก็ตอนทิ้งไว้อะแล้วก็ดูจากรอบรอบรอบถุงมันถุงตอนนะครับ ตุ้มตอนอ่ะเราเรียกว่าตุ้มตอนแล้วกันนะครับ ก็ตอนแรกมองไม่เห็นรากนะครับ ทีนี้พอมันหักแล้วมีความจำเป็นจะต้องตัดเขาลงมาเนี่ย ผมก็เลยอ่ะมาดูรากกันนะ ครับ รากของ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยรากนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ดูว่ากระจายตัวได้ดีพอสมควรนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ แกะ เจ้าพลาสติกนี่ออก นะครับ ให้เหลือแต่ ตัวขุยมะพร้าวนะครับ ก็จะมีรากทะลุออกมานี่ขาวๆนี่ใช่หมดเลยนะครับนี่คือรากรากราก ที่หุ้มไว้นี่ก็คือเอ่อขุยมะพร้าวนะครับ ตอน ที่ตอนเอาไว้ เดี๋ยววางไว้ก่อน นะครับ เราก็มาเตรียมดินกัน ดิน ที่ใช้ปลูกก็เป็นดินเอ่อที่บ้านหมักไว้นะครับ ที่คุณแม่หมักไว้ ก็เป็นดินอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับนะ ข้างล่างก็จะ รองพื้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีถ่านหุงข้าวนะครับถ่านดำๆนิดนึง นะครับ ใครมีเศษอิฐเศษ อิฐเศษหินเศษใบไม้อะไรเงี้ยเศษใบไม้เอามาลองกระถางได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นต้น ที่ผมขุดมาจากริมรั้วในบ้านนี่เองนะครับ พอดีมันขึ้นอยู่ริมรั้วก็เลยเอามา ไม่งั้นมันก็จะขึ้นเบียดกับรั้วนะครับทำ ทำให้ต้นมัน เอ่อ ไม่สวยนะครับ ได้รับสารอาหารไม่สมบูรณ์นะครับ เอามาเลี้ยงในกระถางดีกว่า นะ นะครับ เตรียมดินเปิดรูตรงกลางไว้หน่อยนึงนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ สับใส่ดินลงไป ก็เสียบเพื่อให้ดินมันลงไปเต็ม ข้างล่างครับ เผื่อมันมีช่องว่างนะ นะก็เสียบพอประมาณ อ่าโอเค ผมจะเล็มใบออกหน่อยนะครับ รู้สึกว่าใบมันเยอะไปแล้วมันทำให้ถ่วง คือมันหนักไปด้วยนะครับทำให้ต้นไม้เอียงหน่อยนึง เดี๋ยวเอาใบออกอีกหน่อยนึงนะครับเอาใบออกอีกหน่อยนึงนะครับ ก็การเอาใบออกนี่ก็เป็นการลดการคายน้ำไปด้วยนะครับ แค่นี้ก็พอละนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรดน้ำกัน การรดน้ำต้นไม้ที่ลงกระถางใหม่หรือเปลี่ยนกระถางหรือ ที่มีการกระทบกระเทือนรากอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้อง รดให้ชุ่มนะครับทุกครั้งชุ่ม ชุ่มจัดๆนะครับชุ่มจนเรียกที่ว่าเอ่อมันออกน้ำมันออกใกล้ก้นกระถางไปแต่ก็ยังรดต่อนะครับเพราะว่า หนึ่งในคุณสมบัติของอินทรีย์วัตถุเนี่ย มันจะกันไม่ให้น้ำลงไปข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องรดเยอะๆมากๆเลยครับนะ เรียกว่าบางทีเราคิดว่ามันชุ่มแล้วเนี่ยจริงๆข้างล่างยังไม่แทบจะไม่มีน้ำเลยนะครับ นะ อ่าโอเคนะครับ นะแล้วเก็บไว้ในที่ร่มรำไรแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ สามสิบสองวันผ่านไปนะครับกับต้นโมกพวงที่เอาลงปลูกนะครับ อ่า เหมือนระบบรากมันออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็รอดมา ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ดูว่า ปกติดีนะครับ ก็จะปลูกกันต่อไปนะครับ นะอันนี้เป็นต้นที่ได้จากการตอนนะครับ โมกพวงนะครับ ก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบแดดนะครับ นะมีดอกสวยนะครับแล้วก็ดอกค่อนข้างหอมเลยทีเดียวสำหรับเจ้าต้นโมกพวงก็ ไปขุดมานะครับจากริมกำแพงบ้านนะครับสำหรับต้นแม่ แล้วก็ อันนี้เป็นกิ่งที่ตอนออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ นะก็มาอัปเดตให้ดูครับสามสิบสองวันผ่านไปนะครับอลองไปเดินริมริมกำแพงบ้านดูนะครับเผื่อจะมีต้นไม้ให้เราเอามาเล่นนะครับ สนุกสนานกันไป นะครับ โมกพวงครับทำสวนปะล่ะแม่ฉันทำสวนครับ